สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเจ้าจ๋าเหลวนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวสแตน Monster High ค่ะ คุณพ่อทำให้นะคะ ก็พ่น ก็สวยมากเลยเป็นสแตนของฮาวลีน สีส้มนั่นเองค่ะ ฐานก็ไม่ได้สลักชื่อเอาอะไรไว้นะคะ เป็นฐานสีส้ม มีรอยนิดนึง ไม่เป็นไร แล้วข้างหลังก็จะเป็นสีดำ เพราะมันเป็นสีดำอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปสนใจมันนะคะ เพราะเราตั้งอย่างนี้ แล้วตัวของฐานก็จะขึ้นลงไม่ได้ เพราะว่าสีพ่นสีไปแล้ว เราก็จะเอานางแบบของเรามายืนโชว์เลยนะคะ จัดท่าแป๊บนึง แป๊บนึง แป๊บนึง โอเค มาแล้ว ตอนนี้ทุกคนอาจจะเห็นแค่ ขาของเขานะ แป๊บหนึ่ง โอเค เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้ว นี่ เขายืนได้ดั่งใจมาก สวยจริงๆเลยนางแบบเรานะ เจ็บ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 สวย เนี่ยสวยมากค่ะ ก็ยืนแบบนี้คลิปนี้สั้นมากนะ ดิบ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  กางขาได้ อย่างนี้ก็ได้ อาจจะมาวางฮาวลีนโดยที่ไม่ต้องใช้สแตนให้ดูกันค่ะ แป๊บหนึ่ง ไม่พิงด้วย เอาอันนี้ออกไป เอาไปไกลๆ ฮึด ฮึดจึม อันนั้นแน่ยืนได้แล้ว หลักฐาน <laughs> เอานี้ออกเลย ยืนได้แล้ว โอ้ย เนี่ยแบบนี้ กลับหัวหน่อย ฮาวลีนยืนได้แล้วนะ ไม่ต้องใช้อะไรเลย อาจจะถ่ายมุมนี้ให้ดูนะ โอ๊ย ไม่เห็น ไม่เห็น อ่ะ ไม่มีอะไรพิงเลยเห็นไหมคะ มีอะไรไว้พิงเลยนะ เจอกันแค่นี้พบกับฮาวลินใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ พบกันในคลิปหน้า